สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้นะฮะก็มาอยู่ในบรรยากาศแบบนี้ก็ไม่ได้มาเปิดนานจริงๆใส่หัวไม่ได้ใส่หัวมาออกกล้องนานมากเลยนะฮะ เพราะว่า เนี่ยฮะผมมันเป็นอย่างนี้ฮะตัดมาลืมไปไงเสือกเป็นคนสองขวัญพอตัดผมแล้วผมแม่งขึ้นตามขวัญชิโดชิเดหมดเลยนะชัดเจนมากนะวันนี้ผมก็ live stream อยู่ใน My Life นะครับมาเปิดกล่องนะฮะ ก่อนเปิดนะครับ ก็ ไปซื้อ chroma case มาแล้วลุงเคียวยะคุงนะฮะในเซิร์ฟ mcsg ให้ chroma key มา1อันนะอีก4อันนี้ผมซื้อมานะครับแล้วผมก็เปิดได้ดีครับมันเป็นลางที่ดีมากจริงๆวันนี้กะจะไม่เปิดกะจะไปเปิดพรุ่งนี้แหละ <laughs> แต่ว่าให้คำมั่นสัญญาไปแล้วนะฮะก็ต้องเปิดนะครับผม นะ ในเนี้ยทั้งหมดเนี่ยกูได้ฟ้ามาเชียร์นะฮะไม่มีลุ้นอะไรเลยนะครับแล้วก็มีแวนการ์ด10กล่องนะแล้วก็มีน้องลาลิปันนะครับให้ key แวนการ์ดมา1 key นะครับผมแล้วก็แวนการ์ด10กล่องนี้ก็เป็นของลุงเคียวยะคุงเหมือนกันนะฮะขอบคุณมากนะครับที่ช่วยกัน ส่งมาให้เปิดนะฮะ เป็นการส่งให้เจ็บจริงๆนะครับเอาละไม่พูดพร่ำทำเพลงครับ เปิดแวนการ์ดก่อนเลยดีกว่าผมไม่ค่อยได้เล่นเลยหลังๆแต่ผมชอบเปิดอย่างเดียวนะมันต้องตัว K ใช่ป่ะทั้งที่เราเคสตัว K นะเคสเลย มา โอ้โห มีแต่ฟ้าม่วงผ่านไปแล้วโอ้โห เฮ้ยมันแค่เริ่มต้นไงคือไม่ได้เปิดนานมันอาจจะยังอายเราอยู่อะไรอย่างเงี้ย นะแม็ก7นะครับ Fire Starter นะ มันอาจจะแบบ แค่ขำๆกับเราไงเดี๋ยวก่อนซื้อคีย์ก่อนเลยนะอีก9คีย์ ชึบ กดก่อน จริงๆไม่ได้เปิดไม่มีตังค์ครับพอดีบ้านจนอยู่นะฮะมา อันที่2อันนี้ตัว S มั้ง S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  เอาเว้ยทีเงี้ยสกงสกาย20มึงไม่เอามาให้กู เฮ้ย ผมว่า <laughs> ปิดคลิปก่อนก็ได้มั้งจริงๆมันก็ลางร้ายมันก็ออกมาตั้งแต่ก่อนเปิดคลิปแล้วถ้าเกิดเราจะไป เปิดต่อพรุ่งนี้ก็ได้มั้ง อีก13กล่องอีก12กล่องเนี่ย มันใช่เหรอวะเนี่ยเดี๋ยวมันเกิดอะไรขึ้น ต้องวันนี้ด้วย อะโคม่าเลยอะโคม่าเลยอะเผื่อจะดีโคม่าเลย วันนี้หายกูเข้าโคม่าเหมือนกัน ไม่หวังอะไรมากครับผมเอาแค่ M4A4 ก็พอแล้วครับไม่อยากได้อะไรเท่าไหร่นะหรือไม่ก็กาลิว AR ก็พอแล้วฮะไม่อยากได้ของดีเท่าไหร่นะฮะ มา โอ้ยเฮียมาเลต้าอยู่โอ้โหแล้วมึงจะเอามาให้กูดูทำไมเนี่ย ฮะ มึงจะไปไม่ถึงแล้วมึงจะให้ดูทำไม โอ้ มันอาจจะอายผมมันอาจจะอายผมนะมันอาจจะอายผมเดี๋ยวผมปิดตานะครับเดี๋ยวผมปิดตานะ เอาแล้วนะ อะไรวะ ชีวิตดีดี หัวร้อนแล้วหัวร้อนแล้วไม่ใช่แล้วสี่กล่องแม่งอะไรเนี่ย มึงจะมาอะไรกันเยอะแยะฟ้าๆเนี่ยเฮ้ยแต่ผมก็ยังไม่มีนะก็ถือว่ายังไม่เฮิร์ตมาก นะ ชมพูผ่านไป4อันด้วยเหรอเมื่อกี้ เดี๋ยวให้น้องชายผมเปิดมานายมานี่น้องชายผมนะครับ กดเลยกดตรงคำว่า use key อ่ะอ่านออกไหมมีการศึกษาหรือเปล่า กดไปแล้ว ยังไงเฮ้ยโอ้ยโอ้โหแม่งผ่านหัวไปมันดวงพอกับกูเลยนะฮะกลับไปนั่งที่เดิมไปดูการ์ตูนเน็ตเวิร์กเลยนะครับ ไม่มีใครช่วยกูได้ตอนนี้นะฮะ โอ้ย โอ้ยเดี๋ยว เดี๋ยว6กล่องแล้วเว้ย <laughs> ลุงเคียวส่งกล่องอะไรมาวะเนี่ย ลุงเคียว ยะ ส่งกล่องอะไรมาเราไป Winter Offensive สักกล่องไหม เปิดแบบขำๆแบบไม่คิดอะไรมาก อะไรเงี้ยเอาสักกล่องขำๆไปเปิดเผื่อแก้เคล็ด นะ ชึบ เนี่ยกล่องผมโอ้โห M4A1 ผ่านหน้าไป โอ้ ม่วง2อันมึงไปลงที่ StatTrak M249 Magma นะครับ นะครับ โอเคเลย โอเคครับ ครับผม ครับผมเข้าใจแล้วผมเข้าใจสิ่งที่คุณกำลังจะสื่อแล้วนะฮะ มากันเป็นแบบ เหมือนสนุกอะตัวยูบ้าง โอ้โหไอ้เหี้ยอะไรผ่านหน้าไปเมื่อกี้ อะ อะไรผ่านมาไม่สำคัญนะฮะมันสำคัญที่อะไรมันจอดที่อะไรมากกว่า ต้องด่ากล่องฮะ ด่าเลย สัตว์กล่องมึงเป็นแต่ของฟ้าหรือไงวะมึงเอาของม่วงของแดงมาให้กูมั่ง ฮะโอ้โหไอ้เหี้ยกูด่าไปก็เท่านั้น นะ ด่าไปก็เท่านั้นจริงๆ อ๋ออย่าหวังอะไรมากก็ได้เองแค่เปิดทิ้งเลยเปิดทิ้งดูแชทเลยเปิดแบบเปิดทิ้งเลยอ่ะเปิดทิ้งอ่ะ คือจะให้กูไม่หวังได้ไงวะครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยังโอเคอยู่ยังม่วงอยู่แต่ม่วงแบบ เฮ้ยแต่อันนี้ผมไม่มีนะ เฮ้ยถ้าไม่มีก็คือไม่เจ็บ ไม่มีก็คือไม่เจ็บ แต่ก็ไม่แพงไง <laughs> ไม่มีก็คือไม่เจ็บแต่ก็ขายไม่ได้ไง ลงทุน80 บาท100ได้คืนมา15 บาทอะไรเงี้ย เอาเว้ยเอาเว้ย S มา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 ปิดตาปิดตาไม่มองก็ได้ไม่มองละไม่มองละกูเห็นแดงๆผ่านมาหลายที่กูทำใจไม่ได้ คือแบบมึงมา3อันแบบ make sure มากอะ make sure มากว่า คือกูต้องไม่รอดอะ มึงแบบ อ๋อกดค้างแล้ววิ่งวนรอบกล่องใช่ป่ะ ถ้ากดค้างแล้วไปชี้สิ่งที่เราอยากได้กดค้างแล้วไปชี้ที่มีดเนี่ยปื้ดอ้าวไม่ได้ ไม่ได้ เออ ยังไงยังไงยังไง เฮ้ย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 ยังไง เฮ้ยสวย แพงปะ แพงปะ เฮ้ยแพงปะ เฮ้ยผมไม่รู้จริงๆผมไม่ได้ตามเลย แพงไหม โอ้โห100 กว่าบาทลงทุนมันกว่าได้100 กว่าบาทเอ้ยแต่โอเคสวยผมว่ามันสวยดี อันนี้ happy เฮ้ยมันก็ไม่ใช่วันที่แย่เสมอไปนะเว้ย นะ StatTrak Griffin ใส่เลย แทน Guardian เลยนะฮะดูดีดูดีเลยมีชาติตระกูลเลยนะฮะเอาเว้ย เออเดี๋ยว หวังคืนทุนด้วยเหรอ ผมปิดดีกว่าปิด ไม่ดูไม่ดูไม่ดูว่าได้อะไรปิดแล้วปิดแล้วอันนี้ผมเอามือปิดอยู่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันมาว่ะเฮ้ย เฮ้ยยังไงยังไง ยังไง field test เฮ้ยเฮ้ยมันมาเลยเฮ้ยยังไงมันกำลังขึ้นมันกำลังขึ้นนะเป็นคนดีไง การทำบุญที่ผ่านมากำลังจะเห็นผลแล้ว เอออ้าวแม่งยังเช็คไม่ได้อีกแพงป่ะ แพงป่ะไอเนี่ยแพงไหม ballistic เนี่ย เออ ไม่เห็นราคา มองไม่ได้250เฮ้ยเฮ้ยยังโอเคนะ400แล้วสองอย่าง โคม่าสักกล่อง เอาวะ ปึ๊บ ยังไงยังไงยังไงโอ้ยม่วงผ่านไปเต็มเลย ม่วงผ่านไปหยุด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 ดูเอลบาเลต้าก็ได้นะไม่เรื่องมากไงคือไม่เรื่องมากเออกำลังดีแล้วนะไม่เรื่องมาก ดูเอลบาเลต้าก็ได้เออยังได้อยู่ยังได้อยู่ยังได้อยู่นะ เออเอาว่ะเอาว่ะเอาว่ะ เอาว่ะเอาว่ะ มาว่ะ มันไม่อัปเดตแล้วอะ เอาว่ะเอาว่ะ ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ เอาแวนการ์ดหรือเอาโคม่าก่อน เอาแวนการ์ดหรือเอาโคม่าก่อน โคม่าฮะ เอามึงคนหนึ่งแวนคนหนึ่งโคม่า อ่ะงั้นอันเนี้ยเดี๋ยวหันหลังกด แต่ว่า ถ้าเกิด อีกอันนึงอ่ะเดี๋ยววนรอบตัวเค นะ หันหลังกดเลยนะต้องหันหลังกูจะหันยังไงวะเนี่ย หันข้างได้ไหมหันข้างอย่างนี้ได้ไหมได้ปะได้ปะหันข้างได้ปะหันข้าง นะ เอานะ ไปละไปละ ไปดูเบนเทนละ มีความสุขกับเบนเทนละ เฮ้ยโอ้ยังม่วงอยู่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 ยังเอ้ยยังไม่ hurt เลย ยัง แต่มันก็เจ็บเลยเนี่ย เอาไว้เอาไว้ อันนี้บนรอบตัวเคก่อนสุดท้ายนะครับวันนี้นี่ยังไม่ hurt เท่าไหร่นะฮะแล้วก็ยังไม่ซีเรียสเท่าไหร่นะฮะเดี๋ยวจบนี่จะไปเล่น EVO สักหน่อยนะฮะ วนรอบตัวเคเคด้วยเลยนะฮะ มา ไม่รอดครับไม่รอดครับ ไม่รอดเลยฮะ ไม่มีอนาคตไม่มีความหวังเลยฮะ มันไม่จบว่ะอารมณ์มันไม่จบว่ะเฮ้ย มีอีกสักกล่องไหมเนี่ยกู โอ้โหมีหลายกล่องเลย นะ เอากล่องไหนดีอีกสักกล่องหนึ่งฮะก่อนจบ อันนี้ไหม อันนี้มันไม่น่าจะมีอะไรดีป่ะ มีกล่องดำด้วยเหรอผมมีกล่องดำด้วยเหรอ ไม่มี อ๋อนี่เหรอกล่องดำผมของครบแล้วอ่ะผมเลยไม่รู้จะซื้ออะไรอีกอ่ะ กล่องฟ้ากล่องฟ้า ชึบ เฮ้ย วินเทอร์เหรอ มีโคม่ากล่องเหรอ ส่งมาครับแป๊บนึงนะ จะส่งยังไงวะมีเฟนกันหรือไม่เป็นไรครับไปโอกาสหน้าแล้วกันนะผมเปิดอีกกล่องหนึ่งนะขำๆไปวินเทอร์นะฮะ เผื่อได้อาซิมอฟมาใช้เล่นนะครับ ชึบ เอาเว้ย มึงทิกเยอะเหลือเกินวายลากไปกลางเคเนี่ย พอแล้ว ทำตามก็ได้ ชึบปึ๊บ นั่นไงมันไปอันแรกเลยนะม่วงๆกูไปหมดแล้วนะจบรอดกูจบตั้งแต่เมื่อกี้กูก็ไม่เสียตังค์อีก80แล้วนะพอนอนนะครับเลิกเลยเลิกเลยเจอกันอีกทีอีกเดือน2เดือนนะฮะนะไปแล้วครับสวัสดีครับ ช่างแม่งละเย้ย